ค่ะสวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นป .สาม ทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามาเจอกับชั่วโมงคณิตศาสตร์ของเราอีกแล้วนะคะ สอนโดยครูเจนะคะ วันนี้เรามาเรียนในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนะคะอ่าก็ต่อจาก ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะเรามาดูจุดประสงค์นะคะของเรื่องนี้ แสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบของจำนวนนับไม่เกินหนึ่งแสนนะคะ อ่าต่อไปมาดูในตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะอ่าโจทย์เขาบอกว่าต้นกล้ามีเงินฝากในธนาคาร สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท วันนี้นำเงินไปฝากอีก สามพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท ต้นกล้ามีเงินฝากในธนาคารทั้งหมดกี่บาท อ่านะคะ ในโจทย์เขาก็กำหนดมาให้โดยมีโจทย์ถามโจทย์บอกวิธีคิดและประโยคสัญลักษณ์นะคะอ่านักเรียนมาดูว่าโจทย์ข้อนี้เขาถามว่าอะไรคะ อ่าวิธีการสังเกตนะคะง่ายๆเลยให้นักเรียนดูที่วรรคสุดท้ายเห็นไหมอ่าที่วรรคสุดท้ายเขาบอกว่าต้นกล้ามีเงินฝากในธนาคารทั้งหมดกี่บาทนี่คือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะเห็นไหมอ่าเห็นไหมเหมือนกันคราวนี้มาดูที่สิ่งที่โจทย์บอกนะคะสิ่งที่โจทย์บอกเราไปดูเลยว่าโจทย์มันกำหนดอะไรมาให้เราบ้างนะคะอ้าวเราก็สามารถตอบได้เลยเห็นไหมต้นกล้ามีเงินฝากในธนาคาร สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท วันนี้นำเงินไปฝากอีก สามพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทเห็นไหมคะอ่านักเรียนคิดว่าข้อนี้เป็นการบวกหรือการลบคะ เป็นการบวกหรือการลบเอ่ย อ่าเรามาดูวิธีคิดนะคะ อ่ามีเงินในธนาคาร สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท ฝากอีก สามพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท แสดงว่ามันเพิ่มหรือลดลงคะ อ่าเพิ่มลงนะคะ เพิ่มขึ้นนะคะ ไม่ใช่เพิ่มลง เพิ่มขึ้น แสดงว่าโจทย์ข้อนี้คือการ บวกเก่งมากเลยค่ะนะคะ ก็คือเงินฝากในธนาคารทั้งหมดนั่นเองนะคะ เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ก็คือ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ บวกด้วย สามพันเก้าร้อยแปดสิบ เครื่องหมายเท่ากับและช่องสี่เหลี่ยมนักเรียนพอเข้าใจไหมคะ เวลาเขียนตอบแบบนี้ ครูคิดว่าเราคงเข้าใจและสามารถทำได้นะคะเราไปดูข้อต่อไปกันเลย เรามาดูนะคะ ต้นกล้ามีเงินฝากในธนาคารนะคะ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท วันนี้นำเงินไปฝากอีก สามพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท ต้นกล้ามีเงินฝากในธนาคารทั้งหมดกี่บาท แสดงว่ามันเหมือนข้อที่ผ่านมา แต่ตรงนี้เขาให้นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงวิธีทำนะคะอ่าเรามาดูเมื่อกี้ครูบอกแล้วประโยคสัญลักษณ์เขียนยังไงก็คืออ่า สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ บวกด้วย สามพันเก้าร้อยแปดสิบ เอาคราวนี้มาดูวิธีทำอ่าบรรทัดแรกอ่าต้นกล้ามีเงินฝากในธนาคาร สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท ให้นักเรียนลอกลงมาเลยในวรรคแรกนะคะ ต่อไปบรรทัดที่สองวันนี้นำเงินไปฝากอีก สามพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท นักเรียนเขียนให้ตรงหลักด้วยนะคะ เวลาแสดงวิธีทำอ่าคราวนี้บรรทัดที่สามก็ต้นกล้ามีเงินฝากในธนาคารอ่าเมื่อนำมาบวกกันแล้วได้เท่าไหร่คะ เอาคิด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  อ่าก็คือ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบ บาทนั่นเองนะคะอ่าเวลาเขียนตอบเราก็ทวนสิ่งที่โจทย์ถามด้วยก็คือต้นกล้ามีเงินฝากในธนาคาร สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบ บาทนะคะ ข้อต่อไปนะคะก็ถามว่าแม่มีเงิน ห้าหมื่น บาทซื้อคอมพิวเตอร์ราคา สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาทแม่เหลือเงินกี่บาทอ่าโจทย์ถามอะไรคะลูกข้อนี้อ่าโจทย์ถามก็คือแม่เหลือเงินกี่บาทอ่าถ้าโจทย์บอกล่ะก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นั่นเองก็คือแม่มีเงิน ห้าหมื่น บาทกับซื้อคอมพิวเตอร์ราคา สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาทอ่าวิธีคิดข้อนี้นักเรียนคิดว่าข้อนี้ บวกหรือลบคะ อ่านะคะอ่าถ้าซื้อไปแสดงว่าคือการ ลบนั่นเองนะคะเอามาดูวิธีคิดกันนะคะอ่าซื้อคอมพิวเตอร์ในราคา สองหมื่นสี่ พันสี่ร้อยห้าสิบ บาท แม่เหลือเงินนั่นเองนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือเขียนได้ดังนี้ก็คือ ห้าหมื่น ลบด้วย สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะะทีนี้เรามาดู ประโยคสัญลักษณ์ ทีนี้มาดูวิธีทำนะคะ ให้เราเขียนบรรทัดแรกเลยก็คืออะไรคะลูก แม่มีเงิน ห้าหมื่น บาท บรรทัดที่สองซื้อคอมพิวเตอร์ราคา สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อ่าบรรทัดที่สามก็แม่เหลือเงินก็คือเอา ห้าหมื่น มาลบด้วย สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเหลือเท่าไหร่คะอ่าคิดคิดคิดเหลือ อ่า สองหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะอ่าข้อนี้ตอบแม่เหลือเงิน สองหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาทเย่นะคะเก่งมากเลย ต่อไปมาดูข้อที่สามนะคะปีนี้โรงงานแห่งหนึ่งผลิตรถยนต์ได้ หกหมื่นห้าพัน คันปีที่แล้วผลิตได้ หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย คันปีนี้โรงงานผลิตรถยนต์ได้มากกว่าปีที่แล้วกี่คันอ่าโจทย์ถามอะไรคะลูกโจทย์ถามก็คืออ่าปีนี้โรงงานผลิตรถยนต์ได้มากกว่าปีที่แล้วกี่คันนะคะสิ่งที่โจทย์บอกก็คืออ่าสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นั่นเองวิธีคิดข้อนี้ก็คือ อ่าปีนี้เห็นไหมปีนี้ได้เท่าไหร่คะ หกหมื่นห้าพัน ปีที่แล้ว หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย แสดงว่า โจทย์ข้อนี้ต้องทำยังไงคะต้องเอามา อ่าต้องเอามาลบกันนะคะ เอาเราไปดูกันเลย อ่าประโยคสัญลักษณ์เขียนได้ดังนี้นะคะอ่าเรามาดูวิธีทำอ่าบรรทัดแรกเราก็เขียนมาเลยนะคะปีนี้โรงงานแห่งหนึ่งผลิตรถยนต์ได้ หกหมื่นห้าพัน คันนะคะบรรทัดที่สองปีที่แล้วผลิตได้ หกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย คัน อ่ะเรามาดูเมื่อลบกันแล้วเหลือเท่าไหร่คะลูกเหลืออ่า สามพันสามร้อย คันนะคะข้อนี้ต่อปีนี้โรงงานผลิตรถยนต์ได้มากกว่าปีที่แล้ว สามพันสามร้อย คันนะคะ อ่ะทีนี้มาดูอีกข้อข้อที่สี่นะคะสัปดาห์แรกโรงงานขายสบู่ได้ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ก้อนสัปดาห์ที่สองขายสบู่ได้มากกว่าสัปดาห์ที่แรกสัปดาห์แรก สี่พันเจ็ดร้อย ก้อน สัปดาห์ที่สองโรงงานขายสบู่ได้กี่ก้อน โจทย์ถามอะไรลูก โจทย์ถามว่าอ่าสัปดาห์ที่สองโรงงานขายสบู่ได้กี่ก้อนนะคะ โจทย์บอกก็คืออ่าเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้เลยนะคะเอาทีนี้เราไปดูวิธีคิด อ่าสัปดาห์แรกเท่าไหร่ลูก หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย ก้อน สัปดาห์ที่สอง อ่ามันมีมากกว่าอยู่ สี่พันเจ็ดร้อย ก้อน แสดงว่าข้อนี้ต้องเอามาบวกกันนะคะเรามาดูวิธีทำกันนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็เขียนได้ดังนี้ วิธีทำก็คือเห็นไหมสัปดาห์แรกโรงงานขายสบู่ได้ ไอ้เราก็เขียนไป บรรทัดที่สองอ่าขายสบู่ได้มากกว่าสัปดาห์แรก ทีนี้เอามาบวกกันนะคะ ก็จะได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ก้อน ข้อนี้ตอบสัปดาห์ที่สองโรงงานขายสบู่ได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ก้อนนะคะ อ่ะมาดูอีกข้อหนึ่งข้อที่ห้านะคะ อันปันบริจาคหนังสือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เล่ม น้ำขิงบริจาคหนังสือมากกว่าอันอันปัน สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เล่ม น้ำขิงบริจาคหนังสือกี่เล่มเอาเรามาดูวิธีคิดกันนะคะ อ่าอันปันบริจาคเท่าไหร่ลูก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เล่ม หนังสือที่น้ำขิงบริจาคอ่ามันต้องมากกว่าอยู่แล้ว แสดงว่าต้องเอามาอ่าเอามาบวกกันนะคะ เอาเรามาดูวิธีทำนะคะอ่าบรรทัดแรกเราก็เขียนเลยลอกโจทย์ลงมาเลย บรรทัดที่สอง บรรทัดที่สามอ่าแล้วก็เอาผลมาบวกกันก็จะได้ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบห้า เล่มนะคะ ก็คือคำตอบที่ ถูกต้องนะคะอ่าหนังสือที่น้ำขิงบริจาคไป อ่าทีนี้ ครูแถมนะคะอ่าการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนะคะ เมื่อเราแสดงวิธีทำไปแล้วเราต้องสร้างโจทย์ปัญหาให้ได้ด้วยนะคะเรามาดูนะคะ จุดประสงค์ก็คือสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบของจำนวนนับไม่เกินหนึ่งแสนได้นะคะ เรามาดูในตัวอย่างที่หนึ่งเห็นไหม เครื่องซักผ้านะคะ นักเรียนมองให้ออกเป็นเครื่องซักผ้านะคะ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ไมโครเวฟราคาเท่าไหร่ลูก สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท อันนี้เครื่องปิ้งขนมปังนะคะ แพงจังเลยนะคะ เครื่องปิ้งขนมปัง สองหมื่น สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ต่อไปอันนี้อะไรลูก เครื่องปั่นนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นักเรียนร่วมกันสร้างโจทย์ปัญหาการบวกหรือการลบนะคะ เอาเรามาดูเราจะสร้างได้อย่างไรนะคะ อ่า ทีนี้เห็นไหมครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ ข้อกำหนดโจทย์มาให้ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ลบด้วย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหก นะคะ อันนี้ ครูยกตัวอย่างให้เราดูมาแล้วนะคะ ก็คือพ่อได้รับเงินเดือน สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด บาท อันนี้ครูพิมพ์เกินไปนะลูกต้องขออภัยด้วย จ่ายเงินสำหรับค่าใช้จ่ายในบ้าน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหก บาท เงินเดือนของพ่อเหลือเท่าไหร่เห็นไหม ถ้าเหลือเท่าไหร่หรือว่าใช้จ่ายไปแสดงว่าโจทย์ปัญหาก็คือการ ลบนั่นเองนะคะ เอาทีนี้ นักเรียนช่วยกันแต่งประโยคนะคะ อันนี้ไม่ต้องไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวมันจะมีในแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนทำอยู่ อ่าต่อไปอันนี้มาดูโจทย์ปัญหาการบวกบ้างนะคะ เห็นไหมเพราะกำหนดโจทย์มาให้แต่ครูสร้างให้เราดูเป็นตัวอย่างเช่น ขุนปล่อยปลานิล สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ตัว ก็คือเราเอาโจทย์มาใส่นั่นเอง ปล่อยปลาตะเพียน สี่หมื่นสองพันห้าร้อยเอ็ด ตัว ขุนปล่อยปลานิลและปลาตะเพียนทั้งหมดเท่าไหร่ แสดงว่ามันต้องเอาปลานิลกับปลาตะปลาตะเพียนมาบวกกันนั่นเองนะคะ นี่คือโจทย์ปัญหาการ บวกนะคะ อยู่ในลักษณะแบบนี้ อ่านะคะ ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในหน่วยหน้าหน่วยถัดไป การบ้านนะคะจะอยู่ในแบบฝึกหัดหน้าที่ ห้าสิบห้า ถึงหน้าที่ หกสิบเอ็ด นะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะครูก็ขอเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ